ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนทุกคนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้ ยามบ่ายๆ อากาศเป็นยังไงตอนนี้ ร้อนอ้าวร้อนเริ่มร้อน หรือกำลังสบายคะ กำลังสบาย อืมเป็นอุปสรรคหรือเปล่า ไม่เป็นไม่เป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับ กิจกรรมงานประเพณีต่างๆคุณครูก็มีมีหนังสือ มีหนังสือเยอะ อยากจะให้เด็กๆอ่านนะวันนี้ก็เลยนำหนังสือมาเป็นหนังสือกิจกรรมเทศกาลงานประเพณีนะคะหนึ่งเล่ม แล้วก็เหมือนเดิมเลยกิจกรรมงานประเพณี อันนี้ของปี ปีห้าสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า เที่ยว เที่ยวอะไรนะ หัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนอันนี้เล่มหนึ่งงานประเพณีรู้จักงานประเพณีไหมคะ รู้จักนะประเพณีต้องทำทำกันมาเรื่อยๆไหมคะ ต้องทำมาเรื่อยๆถ้าทำแล้วหายไปเลยนี่ใช่ไหม ไม่ใช่ต้องทำเรื่อยๆต้องมีขั้นตอนไหมคะประเพณี มีไหมมีขั้นตอนนะมีขั้นตอนอันนี้เป็นหนังสือ ของของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่วนใหญ่ที่เราที่ครูนำมาเสนอเนี่ยก็จะเป็น เทศกาลงานประเพณี ในในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาแต่ช่วงนี้ก็จะนำเสนอเฉพาะเดือน ปลายมกราอย่างนี้แล้วก็กุมภาพันธ์เพราะว่า เด็กๆก็จะได้ตัดสินใจหรือไปเที่ยวได้หรือถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้อยากทราบเรื่องอะไรว่าเอ๊ะเทศกาลงานเขาจะมีช่วงไหนเด็กๆก็เปิดดูได้ มีไหมคะพอมีไหม ไม่มีมีไหมเอ่ย ไม่มีดูของคุณครูไปพลางๆเอ่อแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูเกี่ยวกับกิจกรรมงานประเพณีต่างๆที่อยู่ในในชุมชนของเราหรือในชีวิตประจำวันอย่างยกตัวอย่างเช่นงานประเพณี ประเพณีที่สำคัญที่เพิ่งผ่านมาที่เราดูข่าวกันไปแล้วมีการจุดพลุไฟ วันอะไรคะวันตรุษจีนก็เป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าคนไทยเนี่ยมีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะมาก นะ หลายบ้านเกือบทุกบ้าน ก็จะไหว้ตรุษจีนหรืออย่างน้อยก็ต้องไหว้ใครคะบรรพบุรุษทีนี้ในเรื่องของการจุดพลุจุดไฟ มันเป็นเรื่องที่ที่เสริมขึ้นมา ว่าเวลาเราจะทำอะไรเหมือนเวลาเราไปวัดทำบุญทำทานถ้าเราไม่ไปเคาะระฆัง ตามความเชื่อนะเขาบอกถ้าเราไม่ไปเคาะระฆังเนี่ย เออเทวดาจะไม่ได้ยิน เออต้องเคาะให้ดังๆเพราะฉะนั้นเวลาเรามีงานเทศกาลตรุษจีนเราก็ต้องจุดประทัดใช่ไหมให้เสียงดังเป็นการต้อนรับเป็นการส่ง นะคะโอ้บ้านเราพร้อมแล้วพร้อมที่จะรับแล้วอันนี้หรือ การที่มีแสงเสียงที่แวววาวงดงามรุ่งโรจน์สูงขึ้นไปแล้วก็กระจายออกไปมันก็แสดงถึงอะไร ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์แสงสว่างเราชอบสว่างสว่างมากกว่ามืดๆใช่ไหม ถ้าสว่างแล้วก็สวยมันก็ยิ่งดีใหญ่ใช่ไหมเอ่ย ถือว่าเป็นสิริมงคลยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเวลาเราได้ทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย ความพอดีและความอยู่ในความไม่ประมาทก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะเอ่อไม่ใช่เฉพาะในงานที่ตรุษจีนที่สุพรรณบุรีอย่างเดียว นักเรียนชั้นป หก ห้องคุณครูเองป หกทับสาม มาหน้าเป็นอะไรไปเลย เกือบเป็นผิวคางคกอุ้ยทำไมหน้าลายๆครูก็ถามว่าเดี๋ยวให้เดาไหม สงสัยจะซุ่มซ่าม โดนสุนัขกัด สงสัยไปแย่งไก่กับสุนัขแน่เลยนะบอกไม่ใช่ครับอ้าว แล้วไม่ใช่สุนัขกัดแล้วเป็นอะไรหน้ามันเนี่ยมือหมดเลย เอ๊ะเหมือนรอยเขี้ยวครูก็ว่าอย่างนี้เขาบอกครับไม่ใช่ ผมมาจุดประทัด ผมจุดประทัด เลยบอกว่าแสดงว่าไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนสิจุดประทัดไม่เป็นจุดประทัดแล้วทำให้ประทัดทำไมโดนหน้าตัวเองน่ากลัวมากเลยนะตรงแก้มเนี่ย หลายจุด ตาเนี่ยห่างนิดเดียวมือนี่เต็มเลยทำยังไงทีนี้เขาบอกว่าประทัดมันระเบิดเร็วมาก เขาบอกว่าแค่ขยับจ่อนิดเดียวเนี่ยมันระเบิดแล้ววิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน นะเพราะนั้นนักเรียนก็ต้องระวังใช่ไหมแล้วตัวก็ยิ่งอ้วนๆใหญ่ฮะ ต้องต่อเชือกขยะเลยครูก็บอกว่าโอ้ถ้างั้นนะยิ่งกว่าสุนัขกัดอีกแสดงว่าไม่มีวิทยายุทธ นะต้องทำไมต่อสายให้ยาวๆใช่ไหมเอ่ย อืมให้ยาวแล้วก็ด้ามที่จับเนี่ยไม่ใช่เอาไม่ขีดนิดเดียวโดดทันไหมไม่ทันไม่ทันก็ต้องยาวๆแต่ว่าระดับมืออาชีพก็ยังทำไมเลย ยังพลาดใช่หรือเปล่าเออเพราะนั้น ไม่แน่นอนนักเรียนก็อย่าไปเสี่ยงถ้าอะไรที่ไม่ใช่กิจของเราก็ไม่ต้องทำจุดประทัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเด็กใช่ไหม อืมเด็กไม่มีหน้าที่ไปจุดประทัดเพราะนั้นก็ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยอันนั้นมันเป็น สิ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนหรือคนไทยที่อยากจะมีส่วนร่วมไปทำกันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า ทำแต่พองามพอประทัดเนี่ยเขามีตั้งแต่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าร้อย ห้าพันมีถึง ห้าพัน นะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเอาถึง ห้าพัน ไหม ไม่ต้องนะเอาแค่ห้าสิบนัดก็พอหรือสิบนัดก็พอนะพอได้พอได้ไม่ต้องให้มากจนเกินไปเอาแค่ตรงกับกับสิ่งที่เราจะทำก็พอ ทีนี้เมื่อเมื่อ ผ่านมาก่อนที่จะถึงตรุษจีนเรามีประเพณีอะไรคะ นึกไม่ออกทีนี้คุณครูจะลองเปิดให้ดูก็แล้วกันว่ามีประเพณีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับคนไทย แล้วก็ลองลองนึกดูนะว่า บ้านเรามีประเพณีอะไรที่ตรงกัน หรือหรือจะให้ดูก่อน จะตอบก่อน ดูก่อนเอาเป็นข้อคิดแล้วค่อยตอบทีหลังดีไหมคะว่าบ้านเรามีประเพณีอะไรเอาลองไปดู ประเพณีสไลด์ดูสไลด์ เอ่อหัวข้อวันนี้คือความหมาย